โรงเรียนวัดหัวเขา ตั้งอยู่เลขที่ 199 หมู่ 2 ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เริ่มเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2471 ปัจจุบันในปีการศึกษา 2566 บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการรัชชุดา ธนาภิวัฒน์
วันนี้เราอยู่ที่ไหน เรามาที่ไหนกัน โรงสีข้าวหมู่ที่ 1 ใช่ไหม นักเรียนเคยมายัง เคยมานะคะ เป็นโรงสีข้าวของใครเป็นผู้ ผู้ใหญ่อยู่นะคะ วันนี้ครูพานักเรียนมาแหล่งเรียนรู้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่ชลิต หอมยามเย็นนะคะ มาให้ความรู้แก่เราในวันนี้นะคะ
นี่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยเนาะที่รู้อยู่นะครับ แล้วก็ดำเนินการเกี่ยวกับกลุ่ม การเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันมีหลักความคิดก็คือเจ็ดด้านที่พี่ต้องบริหารหมู่บ้านเนาะ เหมือนเรามีกฎระเบียบในโรงเรียนมีไหม โรงเรียนมีกฎระเบียบไหม มีเหมือนกันเนาะ ผู้ใหญ่บ้านต้องมีกฎระเบียบเจ็ดข้อ จดไหม
จดดิ
วันหนึ่งเราจะสีได้ 2 ตัน เขาเรียกว่า ชาวบ้านเรียกว่า 2 เกวียนเนาะ เท่ากับ 2,000 กิโลต่อวันนะครับ ประเทศญี่ปุ่นได้ของปีได้มาจากปีที่แล้ว ตัวเนี้ยอธิบดีกรมชลประทานของประเทศกาน่ามาดูที่นี่นะฮะ แล้วก็จะเอาไปที่ประเทศกาน่านะครับ เพื่อที่จะผลิตข้าวประเทศ
ได้วิดีโอยัง พอแล้ว
เราก็ค่อยๆ จะไปไหนก็แล้วแต่ เราก็บังคับฝั่งนี้นะ ค่อยไปครับ ฝั่งนี้จะเป็นเขาขึ้นเอาลง ไม่ต้องไปยุ่งครับ เอาฝั่งนี้กับฝั่งขวา
เจ้าฉบับรักรถก่อนสด เพลงอีแซวฝากลำตามแนว เพลงอีแซวยุคใหม่ เพลงอีแซวยุคใหม่ ผิดกับสมัย
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ ขอขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่นะคะที่มาสอนให้
ครับก็ขอบคุณที่ การ ที่เรา การประกอบอาชีพ เพราะว่าการที่นักเรียนจะซึมซับในเรื่องของการอาชีพของคนในชุมชนนั้นทำให้เรา สร้างความรู้ความเข้าใจและบริบทของพื้นที่ว่าพื้นที่ของเรานะครับ ประกอบอาชีพทำนาเราไม่ได้ทำนาอย่างเดียวมาแปรรูปก็คือการทำข้าวสารขายนะครับเราก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่เรา ไม่เคยรู้มาก่อนว่าชุมชนของเรามีข้าวสารที่มีคุณภาพมีการสีข้าวที่มีคุณภาพมีการจัดตั้งกลุ่มมากมายเกิดขึ้นทำให้สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราที่เป็นนักเรียนอยู่ประถมนี้ โตขึ้นไปเราก็ต้องเรียนรู้ไปอีกมากนะครับและก็ให้กลับมาพัฒนาในชุมชนก็ดีใจนะครับที่โรงเรียนหัวเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสร้างความรู้ นำเป็นภูมิปัญญาของเราเองสามารถที่จะต่อยอดในการประกอบอาชีพได้
วันนี้คุณครูจะมาสัมภาษณ์นักเรียน เกี่ยวกับเพลงอีแซวนักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างที่นักเรียนได้เรียนเพลงอีแซว
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูเพลงที่ได้ช่วยสอนพวกหนู ช่วยแนะนำท่า ช่วยร้องเพลงค่ะ แล้วก็พาพวกหนูไปร้องเพลง แล้วก็ไปเข้างานค่ะ ส่วนหนู ผู้ใหญ่ยู สืบทอดการเรียนรู้ให้พวกหนู เรียนรู้เรื่องการ เครื่องซื้อ เครื่อง สีข้าว การแยกข้าวเสียข้าวดี แล้วก็ เครื่องชั่งน้ำหนัก แล้วก็ เครื่องสีข้าวสมัยนี้สมัยก่อน แล้วก็โดรน ช่วย โดรน ช่วยฉีดยา ช่วยหว่านปุ๋ย แล้วก็ ช่วยหว่านข้าวค่ะ
ส่วนหนูก็รู้สึกดีใจที่ได้ไปเข้าร่วมการแสดงการแข่งขันวิสาหกิจชุมชนของหมู่บ้านเขาคีรี ก็ได้รับรางวัลดีเด่นของหมู่บ้านเขาคีรีค่ะ
วันนี้ก็ขอบใจนักเรียนนะคะที่มาให้ในการสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้สอนเด็กนักเรียนร้องเพลงอีแซวค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ภูมิใจมากเลยนะคะที่ช่วยให้นักเรียนนะคะได้มีการสืบทอดศิลปวัฒนธรรมไทยของหมู่บ้านหัวเขาแล้วก็ของประเทศไทยเราด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะครูขอสัมภาษณ์ผอ.นิดนึงนะคะผอ.มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้พานักเรียนไปเรียน รู้ที่โรงสีข้าวของชุมชนเราค่ะ
ค่ะก็ในนามของโรงเรียนวัดหัวเขานะคะ ก็มีความรู้สึกยินดีที่นักเรียนของเราได้เรียนรู้กิจกรรมที่เป็นอาชีพพื้นถิ่นนะคะของชุมชนหัวเขาของเรานะคะ โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ชลิตหอมยำเย็นนะคะ นางประสาทสุนปานขาวหรือแม่ครูที่ได้ให้ความรู้กับนักเรียนของเราเป็นอย่างดีนะคะ ทางโรงเรียนก็จะสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ กับทางชุมชนตลอดไปนะคะ โดยได้มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สนับสนุนกับกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ